อยู่เกินเวลาวีซ่าหรือต่ออายุมาหลายครั้งแล้วในช่วงโควิด กลับไทยแล้วจะขอใหม่ได้ทันทีเลยหรือไม่ ครับ มีคนมาถามเราเราก็เออสงสัยอยู่พอดีเลย อันนี้คือคำตอบของสถานทูตเยอรมนีนะครับ ประจำประเทศไทยก็คือคิดว่าประเทศอื่นก็คงเหมือนกัน เพราะว่าเป็นอยู่ในเขตเชงเก้นเหมือนกันไง ใช่ไหมใช้กฎระเบียบแบบเดียวกัน เขาตอบมานะพอถามแบบที่ตามหัวข้อนั่นแหละว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยมีหลายคนที่ใครไปตั้งแต่ก่อนกลางปีเนี่ยก็จะกลับไทยไม่ได้ใช่ไหมเพราะช่วงนั้นประเทศเรายังปิดกั้น หรือถ้าจะกลับได้ก็ต้องรอสายการบินพิเศษที่สถานทูตจัดให้ ซึ่งต้องรอเวลานานทำให้หลายคนเนี่ยก็คือจะต้องต่อวีซ่ามาเรื่อยๆ บางคนนี่คือจะเรียกว่าโชคดีหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> คือไปตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็อยู่ยาวจนถึงป่านนี้ยังไม่ได้กลับเลย จะว่าน่าอิจฉาก็น่าอิจฉานะ <laughs> หรือถ้าคนอยากกลับอยู่แล้วก็คงจะแบบนะ เพราะว่ากลับมาก็ต้องกักตัวเสียค่าใช้จ่ายแพงๆ หรือไม่ก็ต้องรอนานเป็นเที่ยวบินพิเศษอะไรเงี้ย อ่ะโอเค ก็คือสรุปว่าเกินเวลาวีซ่าแน่นอน เพราะวีซ่าเชงเก้นได้แค่ เก้าสิบ วัน ถ้าอยู่ตั้งแต่กลางปีหรือต้นปีมาจนถึงตอนนี้ก็เกินมาเยอะแยะแล้ว แล้วกลับมาประเทศไทยแล้วเนี่ยยังต้องรออยู่ไหม หรือว่าจะขอใหม่ได้เลย คือเขาจะกินโควต้า หมายถึงว่าแบบอ๋อคุณอยู่ต่อมา สาม เดือน หก เดือนก็คือโควต้าวีซ่าคุณหมดแล้ว คุณต้องรอไปอีกกี่ปีกี่ปีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะ สรุปว่า ขอใหม่ได้เลยครับ ไม่ต้องรอใดๆทั้งสิ้น ช่วงโควิดเนี่ยถือว่าเป็นกรณีพิเศษ เฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นนะครับ ช่วงอื่นการต่อวีซ่าเนี่ยคือต้องเป็นกรณีจำเป็น ถ้าเราต่อวีซ่าด้วยกรณีจำเป็น ซึ่งปกติเขาไม่ให้นะ แต่เกิดจำเป็นจริงๆอ่ะเขาก็จะอนุโลม ถ้าเป็นกรณีนี้ก็ไม่มีผลกระทบใดๆครับ เพราะว่าสถานทูตตรงนี้เขาแจ้งแล้วว่าผู้ยื่นคำร้องสามารถยื่นได้ตามปกติค่ะ สามารถเดินทางได้อีกครั้งหลังจากกลับมาแล้วสามเดือน ในช่วงขั้นตอนการพิจารณาจะขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ชาวเยอรมัน ก็คงเป็นปกติแหละ คือการพิจารณาวีซ่าตามปกติ ทีนี้เดี๋ยวเล่านิดนึงว่าการขอวีซ่าใหม่อีกครั้งนึงเนี่ย สมมุติว่าใครไป เก้าสิบ วันใช่ไหม ซึ่งจะคำนวณง่ายมากเลย พอกลับมาแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถยื่นขอวีซ่าได้ทันที แต่ว่าการเดินทางใหม่อีกครั้งนึงเนี่ยก็จะต้องเป็นสามเดือนเว้นสามเดือน คือ เก้าสิบ วันเว้น เก้าสิบ วันดีกว่า ก็คือกลับมาปุ๊บขอได้เลย แต่ว่าวันเดินทางจริงก็คือหลังจากกลับมาแล้ว เก้าสิบ วัน ก็คือมันเป็นกฎไง อยู่ได้ เก้าสิบ วันภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าเราอยู่ไป เก้าสิบ วันแล้ว เราก็จะต้องเว้นอีก เก้าสิบ วัน เราถึงจะเดินขึ้นเครื่องบินใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่การขอขอได้ทันที เพราะสามารถขอล่วงหน้าได้ หก เดือนอยู่แล้วครับ ครับ ก็สรุปว่ายังคงเหมือนเคสปกตินะ เพราะว่าเป็นการต่ออายุช่วงโควิด เขาก็อนุโลมให้กลับมาแล้วก็ขอได้ตามปกติ ฉะนั้นเพื่อนๆแฟนฝรั่งทั้งหลาย ก็ที่ไปเยี่ยมเยียนมาแล้วกลับมาแล้วก็ถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งคิดถึงกันใหม่ แล้วประเทศนั้นยังยื่นได้อยู่ก็ยื่นกันใหม่ได้เลย แต่วันเดินทางก็คือ เก้าสิบ เว้น เก้าสิบ นะ ในกรณีที่ใครไป เก้าสิบ วันมาแล้ว แต่เกิดใครไปไม่ถึง เก้าสิบ วันก็นะ เรามีคลิปที่เกี่ยวกับวิธีการคำนวณอยู่แล้วนะครับ ลองไปหาดูกันได้ หรือว่าดูใน ลิงก์นี้นะครับ gonoguide dot com slash visa นะครับ เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าทุกอย่างที่เราเคยทำนะครับ ถ้ามีคำถามก็โพสต์ที่ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ